ปีนี้ครอบครัวพวกเรามาเที่ยวประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีกันครับ
รถเทียนพรรษาโอ้นี่คือเทียนทั้งหมดเลย
ซึ่งปีนี้จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 3 สิงหาคมนะครับ วันนี้เป็นคืนแรกนะครับ คืนวันที่ 1 นะครับ ก็จะรวมขบวนรถแห่เทียนนะครับ มาไว้ที่บริเวณรอบๆ ทุ่งศรีเมืองนะครับ
วัดพระธาตุหนองบัว
วันที่ 2 ตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงช่วงบ่ายๆเย็นๆเนี่ย ก็จะเป็นการแห่ขบวนรถเทียนเข้าพรรษานะครับ แล้วก็ช่วงค่ำเนี่ยก็จะเป็นการประกาศผลการประกวดขบวนรถแห่เทียนพรรษานะครับ
วัดผาสุการาม
ส่วนวันที่ 3 เนี่ยก็จะตั้งโชว์ขบวนรถแห่เทียนเข้าพรรษาที่ได้รางวัลนะครับ ให้ประชาชนได้มาชมมาถ่ายรูปกันนะครับ
วัดทุ่งศรีเมือง
End of the procession.
ต้นเทียนพรรษาอำเภอเดชอุดม วัดเมืองเดช ประเภทแกะสลักขนาดใหญ่งบประมาณในการจัดทำต้นเทียนพรรษาจำนวน
อำเภอเดชอุดม
2 ล้านบาท ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากอำเภอเดชอุดม
อันนี้ งบประมาณ 2 ล้านบาทนะครับคันนี้
เทศบาลเมืองเดชอุดมเทศบาลตำบลทุกแห่ง โขนเวหาสี่กรนำหน้าขบวน และขนาบข้างซ้ายขวา โดยพระพยาครุฑปักสีลักษณะหัวเป็นช้างอำเภอเดชอุดม วัดเมืองเดช ประเภทแกะ
วัดเลียบ
ซึ่งประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยจะใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยนะครับ รองลงมาก็คือที่โคราชแล้วก็ที่บุรีรัมย์นะครับ
ชาในปุริมพรรษา ต้นเทียนและองค์ประกอบ
นางอุ้มพระมหาชนกไปวางไว้ ณ ศาลา
คนแคน
คืน จึงได้ลาพระมารดาออกไปค้าขายทางทะเล แต่เรือเกิดอับปางลง พระองค์เพียรพยายามว่ายน้ำอยู่พามวลมนุษย์ข้ามฝั่งโอฆสงสาร
รำลึกถึงพระคุณพระเจ้านายราช
วัดได้ท่า
ท่านจึงพบพระองค์
อำเภอเขื่องใน
นายสิริศักดิ์ถนอมพงศ์นายอภิสิทธิ์
วัดสารพัดนึก
ทรงประกาศพุทธองค์ โดยคุณ
อำเภอศรีเมืองใหม่
ตั้งอยู่บน แยกเป็นทั้ง12 พญาและนที พระพุทธองค์ได้แสดงปฏิ12ระดับคือ หนึ่งเดือนที่พ่อค้าประชาชนชาวตระการพืชผลให้การสนับสนุนงบประมาณจัดทำต้นเทียน
อำเภอโพไซ อำเภอตระการพืชผล
เป็นทรงระฆังคว่ำ ประกอบด้วย ลายก้านขดคู่ระย้าผีเสื้อ
อำเภอนาเยีย
ฐานรองรับต้นเทียน
พวกเราก็เดินชมขบวนรถทุกขบวนเลยนะครับ ซึ่งเยอะมากเลยนะครับ ใช้เวลาเป็นชั่วโมงในการเดินชมกันเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนี้บริเวณโดยรอบทุ่งศรีเมือง ก็ยังจัดงานมีบูธขายของแล้วก็มีโซนสวนสนุกเครื่องเล่นต่างๆนะครับ
Restoring prosperity, progress, stability.
เหมือนงานกาชาดงานวัดนะครับ